โอ้ได้ยังได้ยังสู่พี่น้องกินน้อพี่ ฮะ
ขนมจีนครับกับอัน น้ำพริกกะปิแล้วก็ปลาทูแล้วก็ทอดหมูครับ
นี่นะครับบ้าน
บ่ได้เฮ็ดหยังหลายครับมื้อนี้
หัวหน้ามื่อนี้มานอนบ้านหัวหน้าครับหัวหน้าเพชรนอนเพื่อนครับ
สำนักงาน
สำนักงานนี่นี่ติดแอร์แล้วเรียบร้อย
มาสำนักงาน
คลิปเมื่อกี้นะครับ ติดแอร์แล้วพี่ ปลาทูหมูทอดนะครับปลาแดกบอง น้ำยาข้าวปุ้นตีนไก่ปลาสั่งแต่ว่าถ้าได้กินตอนนี้คือสะออน น้ำพริกปลาทูอยู่ น้ำพริกกะปิปลาทู
อืม
ไหนน้ำชิมดูชี
แซ่บเลย
วันนี้พาแม่พี่เปามาเยี่ยมบ้านไอ้กึม
แม่ผม
ฮะ
แม่ผม
แม่ผมเตะ
แม่แม่กึม
อืม
เอาเป็นแม่เธอเหรอเตะ
แม่กึม ที่แม่นตัว
ก็สิแม่นตัว ลงมาก็มีแต่เบิ่งลูกซ้ายกึมแหม่ลูกซ้ายใหญ่บ่เบิ่งแหม่
เดี๋ยวฟ้องบ่เบิ่งมัน
อืม <laughs> อืม
ถ้าบอกเรื่องน้องเด้อ
ฮะ
ถ้าบอกเรื่องน้องน้องไผ
น้องกับน้องอีแคท อืม
ใส่ก็ไปนำเนาะ
แม่น บ่อยู่นำอ้ายจักเที่ย
ช่วงนั้นเจ็บท้องพอดีเนาะคันบ่มีลุงจุนก็บ่มีหมู่
อืม
อันนั้น
เจ็บแต่สันเจ็บแต่ท้อง
ท้องเสียดีดีหนู
นี่ก็เป็นนี่
ไปซื้อยาโรบินฟิลไปไว้ให้
ตะกี้ยังเป็นดูน้องแม่เนาะ
ซื้อไปให้อยู่ไหนแต่ว่า
มือสองมือนี่กึม
ตะกี้ยังเป็นดู
คันมื้อคืนบ่ดีขึ้นอายเป่าว่าสิเอามาส่งบ้านแล้ว
มันนั่นเกิดเป็นลม
คันบ่ดีขึ้นนี่พี่ปอว่าสิไปคุยกับบอสโจว่าไปเซ็นใบลาออกมาอยู่บ้านซะ
มึงไปลาออกซะกึมซะ
อืม <laughs> ไปเล่นไปเล่นเซ็นใบลาออกมาอยู่บ้านซะ
แม่ก็ว่าบ่เอาแล้วกูว่ากลัวแล้ว
จะหน่อยเป้าหายพอดี
อืม พ่อโจว่า
มันต้องระวัง
พัฒนาเจ้าของอยู่จักหน่อย พ่อสิท่าเบิ่ง สองปี
สองปี
อืม อย่าชะล่าใจไปปิดวงนี่ล่ะเขาสิมา ยองสู
อ่า
เด็กรุ่นใหม่เขาสิมาแหย่สู
เนาะ
อืม
เปิดฤดูกาลหน้าเราบอก
นั่นล่ะ จักไผเป็นไผเฮาบ่รู้เรื่องหน้าเด้ อาจจะมีหน้าตาดีเสียงดีหน่วยก้านดีมา บัดนี้ได้อยู่เฮ็ดเพชรนอนเพิ่นสมใจอยากเลย บัดนี้ นอนอย่างเดียวค่ะไม่ทำอะไร
สำนักงานเลยเหมือน
ทำงาน
นอนเฝ้าสำนักงาน
นอนเฝ้าสำนักงาน แต่ปีหน้าครบเครื่องครับร้องเล่นเต้นรำครบ
หนูก็สิได้ขึ้นฟ้อน
ทุกทุกคน
ขึ้นเต้นนำ
ทุกคน แล้วก็มีปลาลูกคอกมาใหม่แล้วเมื่อวานนี้เห็นบ่เสียงดีเด้
เสียงดี
น้องปายอายุสิบ
สิบหก
สิบสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าย่างสิบหก
สิบหกเดือนหน้านี่ก็สิบหก
เออนั่นล่ะ เด็กน้อยพร้อม
ตาฮักเด้อล่ะเบิ่ง
ตำหน้าหน้าสวยพร้อมเป็นตาแต่งหน้าขึ้นดีนะ ตาเขางาม
มาเมื่อใดเปิดฤดูกาลหน้าบ่
แม่น คันพ่อใหญ่โจ้ได้เว้าแบบนี้แล้วก็ บ่พลาด บ่แน่อาจจะไวๆนี้หรือเปล่าก็บ่รู้
แล้วน้องว่อมอีกเนาะ
แค่น้องน้ำ
บอมก็มาอีก
เอาน้ำ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเพิ่นบอกว่า เป็น มาเป็นสามแฝดเลยแฝดบอมแบมเขาว่าคล้ายๆกัน นะ
หน้าตาหน้าตาคือกันบ่
คล้ายๆบ่คล้ายๆ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเจอชูจูนกับชูใจอะ
มีความคล้าย
ถอยแน่
เดี๋ยวอย่าอีจูนมาออดิชั่นนำปิดวง
ชูจูนกับชูใจกับโอเคแล้ว
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวสิให้สาวจูนมาออดิชั่นนำ
ชูจูนมาสิมาเอาไปสั่น
มันสิกล้าบ่
เพิ่มหน่อย หรือกำลังนั่นเด็กแกเสียงดีนะ
บ่สิบอก
อย่ามองข้าม
มาออดิชั่นปุ๊บแต่บ่บอกว่าเป็นน้อง
แกเหลือความกล้าเหลือ
อืม
สิบ่บอกว่าเป็นน้องพี่เปา
อืม
สิให้ใส่ความสามารถของเจ้าของ
โอ้ยคนคิงลูก
เอาจริงๆจะให้ใส่ความสามารถของตัวเองจะไม่บอกจะไม่บอกพี่พี่ว่าเป็นน้อง
โอ้ยคนกับหมูจังมันคือเก่า
มาจาก
บ่แม่นคนรู้จักอยู่แต่พอบอสโจน่ะ
อ๋อบอบอจัก
อาจจะบ่รู้เพราะว่าอาจจะเราบ่ได้จำตลอดเดะ
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่ว่าพวกครูเอครูหยังเขารู้แต่ก็สิบอกครูเอว่าบ่ต้องบอกให้เลาเบิ่งฟังเอา คันผ่านก็คือผ่านบ่ผ่านคือบ่ผ่านบ่มีการใส่เส้นใดๆ แม่น
น้องบ่ร้องให้ฟังจักเทื่ออยู่นำกัน
แม่น แต่อันนิ้วแหย่ปากมันก็บ่งับ
มันกำลังลองแล้วล่ะมันกำลังแม่ว่าต้องเอาแห้งๆดังๆก็มี
อืม
จริงก็เสียงดีกันทั้งบ้าน แต่ไม่ไม่มีแสดงออกเอาน้ำยัง
พี่เอาน้ำมาให้กินหน่อย
ไม่เบแม็ก
น้ำโคก ว่าเอาน้ำโคก
เอาเอาน้ำเขียวแหละ
กินได้น้ำโคกไรแบบนี้
มื้อนั้นไปบ้าน
น้ำบ่ค่อย
เมื่อวานไปบ้านเจ้าภาพเนาะ น้ำโค้กกับเป๊ปซี่หรือมีทุกยี่ห้อเนาะเทิงมันภูเขา
เอาน้ำเขียวเนาะ
นั่งกินอยู่หั่นล่ะมันร้อนแหม
อืม เบิร์บหลายขวด
เราก็บ่ได้นอนเนาะ
มานอนส่วง
นอนช่วงแลงอยู่ตะเว็นเกือบตกดิน
ใครตัวนั้น โฮมโฮมมันตกดิน
ห่มอันนั้นห่มรถบัส
โฮมเฮือนพร้อม ทั้งโฮมระบาดทั้งโฮมเฮือน
พี่น้องแล้วกินหลายหลายกินก็บ่เบิด แม่ถั่วงอกมันคือเขียว
ยังว่าอันล่างบัดนี้เอาใส่ถังน้ำแข็งแบบว่า
แม่น
มาบวก
เอ้า
บ่ได้ใส่ถุง
พี่เป้า
จ้ะ
เสียดายแห่งคุยกับพี่แบมบ่ได้มา
เพิ่นนอนอยู่เดะบ่อยากโทรไปกวนเพิ่น
เอาสรุปเรามาจะเฮาซ้ำเนี่ยบ่
เห็นเลาโทรมาหา
เอา
ไม่รู้อะไรฟาร์มมั้ง
หว่างเที่ยงโทร
ไผ
บ่ได้รับครูเอง
โทรหาเลาไหมตอนเลานอนหรือบ่
โทรกลับแล้วเพิ่นบ่รับ
อืมบ่ต้องโทรหาเลาดอกเพราะว่าเราให้เลานอน
แล้วนอนไปเลย
มื้ออื่นจั่งให้เลามานำ
เออใช่
ทำแล้ว
มันสำนักงานสามหมื่น
จากมื้อนี้เป็นจากนี้ไปงานมื้ออื่นไกลบ่พ่อ
มื้อมื้ออื่นสิก็สิไกลเติบอยู่แต่ว่าก็บ่บ่ปานใดดอก อืม
ห้าสิบก็บ่ถือว่าไกลมาก
บ่บ่บ่ไกล
แต่ต้องเคี่ยวกันออกตะเวน
ไปชุมพรไปก็บ่ไกล
ชุมพรไป
ติดกันก็ไปชุมพร
จ้า
สวัสดีครับปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะกินข้าว
เมื่อกี้ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นมาจากห้วยทับทันแหม แม่นเพิ่นมาถ่าแต่สิบโมงเช้าเพิ่นเอาเงินให้ฟิล์มมาหาฟิล์มเขาไปหาพี่เปาเพิ่นก็ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหั่นนี่
เดี๋ยวมันมาบ้านน่ะ
มาก็ชวนเพิ่นมานำเด้เพิ่นบอกว่า อุ้ยบ่ได้อยากไปอยู่แต่ว่าอั่นลูกอยู่บ้านถ่าเดี๋ยวไปอาบน้ำอยู่บ้านเลยมื้อแลงสิมาใหม่
ตัวลูกว่ามาตลาดซื่อ
ตัวลูกว่ามาตลาดมันซั่นซื่อว่าซั่นลูกมานำบ่ได้อยู่โดน ลูกมันแอวกลับป๊าดดีใจหลายแม่พ่อ
ๆเราตื่นเต้นแฮงเนาะ
แล้วตื่นเต้นแล้วคล้องถารถบาว่ายามใดสิมา
พ่อ พ่ออั่งเปากับกึมเราดีใจเราแบบต้องตื่นเต้นเนาะ
แล้วบอกว่าช่องอั่งเปาก็บ่ลงคลิปว่าสิมามาแบบใดจั่งซี้นะเราก็ว่าแล้วคล้องถารถบัส
ไปกับ
อืมมื้อเช้ามันอยากนอนแรงเทิงหลายๆอย่างก็เลยแบบ
ก็เขาจะบ่ได้รับโทรศัพท์ผมว่าโทรศัพท์
ก็เลยขึ้นรถหลับเลย
ตกอยู่หม้องหน้าประตูพู้น ให้จะบ่แตก
โทรศัพท์เออ ให้แต่คนบ่เหยียบเอา
เออ
อ่าให้เป็น
ก็ตรงตัวเขาไปในร่องไหมร่องข้าง
เวลานอนน่ะ พยายามบ่ต้องเอาโทรศัพท์มาเล่นแล้วก็คือเก็บใส่กระเป๋าเลยก็ถ้ามันเหี่ย
เรื่องไหนยังลืมอันเอาใส่กระเป๋างง
อย่าของหังงึก
ปกติเดียวใส่กระเป๋า
เงือกเงือกงากงากอยู่
มาค่ะกินข้าว
เมื่อกี้เขาน้ำกัน
สวัสดีค่ะ
ไอ้ย้ำตายได้พิมพ์ไอ้ย้ำตายหมู่บ้าน
พ่อบอกอูดบอกอาร์ต
โอ้รู้แบบกัน ก็ไปไปเล่นให้ของเขา
โอ๊ย
บอก
คือบ่เอิ้นข้อยแหน่
ลงให้ของเขาลงทุนสี่สิบบาทขึ้นมาสาม
อยากเล่นไฮโล
โอ้
ไว้เล่นแล้วล่ะ
พอกินหลายๆก็แตกลง
หัวได้ดังสามร้อยลูกก็เศร้า
บอกว่าสิเศร้าแล้ว
ล่าสุดเว้าเรื่องไฮโลกันแล้วบัดนี้
โอ้ยอยู่พออีเวน
ออกซื้อบ่นี่
งานศพอยู่
เออจบ
ออกซื้อออกซื้อ
เขาเจ้าเสียหมู่บ้าน
เป็นมกป่วยว่า
บ่เป็นหยังงาน
เป็นมกป่วยว่า
งานสีดำ
เว้าโลดข้อยบ่ซื้อดอก บ่มีผู้ใดโลกสวยดอก
พอกันกูว่าเบื่อกันรู้
เอาเออแม่ต้องต่อยพวกบอกว่าบอก
อิ่มแล้วครับอ่ะคลิปนี้ส่ำนี้ครับ
ทีมอ่ะ
มันบ่บอก